สวัสดีในช่วงเย็นๆค่ะของวันอังคารที่ สิบ ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด วันนี้ปิ่นพาทุกคนมาที่นี่ค่ะ ห้องจามจุรีหนึ่ง โรงแรมภูเก็ตเมอร์ลินนั่นเอง มาร่วมเป็นเกียรติในงานเลี้ยงฉลองเนื่องในพิธีมงคลสมรสระหว่างนางสาวพลอยละลินโคจีนหรือว่าน้องแป้งค่ะ กับนายกฤษธรรมเสาเรือนหรือว่าน้องฮาร์ทนั่นเองทุกคนปิ่นมาถึงปิ่นก็อยากจะเก็บบรรยากาศทุกสิ่งทุกอย่างในงานไว้ค่ะ เพราะว่า งานในวันนี้สวยงามแล้วก็อบอุ่นมากทุกคน ทุกอย่างถูกจัดเรียงไว้อย่างดีค่ะ แล้วก็เป็นระเบียบเรียบร้อย ก่อนอื่นเรามาชมภาพของเจ้าบ่าวเจ้าสาวกันค่ะทุกคนดูดิ โอ้ยสวยงาม สวยงามที่สุดค่ะ ยังไงยังไงปิ่นก็มาถึงงานไวที่สุดแล้วค่ะวันนี้ ปิ่นจะขอเก็บบรรยากาศทุกสิ่งทุกอย่างไว้นะทุกคน นี่ค่ะอบอุ่นมากๆเลย นี่ เรามาถ่ายรูปกันตรงนี้สวยไหม สีสวยค่ะ นี่ปิ่นชอบมากเลยจากปิ่นที่เป็นคนที่ว่าชอบสีชมพูนะทุกคน มางานของน้องแป้งแล้วปิ่นกลายเป็นคนชอบสีน้ำเงินอย่างนี้ไปเลยอ่ะทุกคนสวยงามมาก ทุกคนดูบรรยากาศค่ะ ก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็เพื่อนเจ้าสาวมาแล้วบ้างบางส่วนนะคะ เดี๋ยวไปชมภายในงานกับปิ่นก่อน ก่อนที่แขกเหรื่อจะเดินทางมาถึงใช่ไหม เรามาชมค่ะ ทุกคนปิ่นว่าเวทีสวยงามมากค่ะ แล้วก็แวะมาดูโต๊ะอาหารนิดนึง โอ้จัดเตรียมไว้ต้อนรับผู้หลักผู้ใหญ่ ทุกคนดูค่ะ เวทีตรงนู้นสวยมาก สวยมากทุกคน สวยสุดๆ ทำไมปิ่นกลายเป็นคนชอบสีน้ำเงินไปแล้วเลยอ่ะ ทุกคนงานของน้องแป้งสวยมาก แล้วก็อันนี้คือกลุ่มเพื่อนเจ้าสาวค่ะ อุ๊ย น่ารักจุ๋มจิ๋มกันทุกคนเลย นี่ พิธีกรของเรามาแล้ว พิธีกรมาแล้วค่ะ แล้วทำไมตอนนี้ปิ่นรู้สึกตื่นเต้นแทนเจ้าสาวกับเจ้าบ่าวอะคะทุกคน อ๋อ ตรงนี้จะเป็นพิธียกน้ำชาค่ะทุกคน โอ้ สวยงาม แต่ว่าอย่างที่บอกตั้งแต่ต้นอะ ปิ่นเป็นคนชอบเวทีมากทุกคนดูดิ สวย โอ้ เรียบหรู สวยงามมากค่ะ แล้วก็หลอดไฟตรงบันไดตรงนี้ก็สวยทุกคนดูดิ สวยเนาะ นี่ค่ะเราจะกล้าขึ้นไปข้างบนไหมไม่กล้าสิ มันเป็นที่ของบ่าวสาว โอ้ สวยงามค่ะ แต่ทั้งหมดทั้งมวล ปิ่นชอบบันไดค่ะทุกคน ปิ่นชอบไฟตรงนี้ อุ้ย สวยมากเลย เขาจัดงานได้แบบว่า หรูมากอะค่ะทุกคนง่ายๆสบายๆแต่เรียบหรูอลังการอะทุกคนดูดินี่ค่ะน้องพลอยระรินแล้วก็น้องกฤษธรรมค่ะวันที่ สิบ ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด ตรงนี้จะเป็นพิธียกน้ำชาเดี๋ยวจะมีผู้หลักผู้ใหญ่มาค่ะนี่คือการเตรียมงานนะทุกคนนะอ่ะบีบงานกันก่อนอันนี้เจ้าสาวกับเพื่อนเจ้าสาวค่ะอ่ะเดี๋ยวเราแอบฟังไหมแอบฟังไหมโอ้ผู้ใหญ่เริ่มมาแล้วค่ะผู้ใหญ่เริ่มมาแล้วปิ่นจะขอเก็บภาพบรรยากาศที่แบบโล่งๆแบบนี้นะทุกคนแล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่าอ่าเป็นพิธีว่าในงานแล้วอ่ะเดี๋ยวปิ่นจะไม่บรรยายนะเหมือนเดิมนะทุกคนเหมือนพิธีแห่ขันหมากอ่ะแต่ว่าช่วงนี้อ่ะฟังปิ่นไปก่อนนะอย่าเพิ่งเบื่อปิ่นนะนี่นี่นี่ปิ่นจะเก็บบรรยากาศไว้อย่างที่ปิ่นบอกตั้งแต่คลิปแห่ขันหมากค่ะว่างานแบบนี้มันมีครั้งเดียวในชีวิตเนี่ยมันมีวันนี้วันเดียวเลยทุกคนในชีวิตอ่ะมันต้องเก็บไว้ทุกซอกทุกมุมบรรยากาศที่เราเตรียมไว้ต้อนรับอ่ะแล้วก็มาดูนี่แป๊บหนึ่งตรงนี้เขาก็ทำสวยนะทุกคนนี่พลอยระรินกิจธรรมสิบธันวาคมสองห้าหกเจ็ดทุกคนดูดิบรรยากาศกว้างขวางโออาโอ้สวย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 ตรงนี้สวยค่ะทุกคนดูดิ อืมเขาจัดดีเนาะเราเป็นแขกผู้มีเกียรติเราต้องเดินชมให้ทั่วงานนี่ผู้หลักผู้ใหญ่ทางด้านเจ้าสาวค่ะคอยต้อนรับโอ้นี่นี่นี่เราเก็บบรรยากาศไว้ก่อนนี่นี่นี่ค่ะน้องแป้งกับน้องฮาร์ดดูนะผู้หลักผู้ใหญ่คนไหนที่มาร่วมแสดงความยินดีบ้างสวยเนาะทุกคนเนาะนี่ของเราเป็นวิดีโอเราไม่ต้องแบบว่าไอ้นี่ก็ได้เออเราเก็บบรรยากาศของเราไปเรื่อยๆคุณพ่อเจ้าบ่าวค่ะเป็นเกียรติเซ็นอวยพรคนแรกเลยมา อันนี้บ่าวสาวเขาก็ถ่ายรูปกันนี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมปิ่นฟังอ่ะที่เขาถ่ายรูปอ่ะเออว่าให้ทำตรงนี้ทำตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเออปิ่นก็แอบฟังอ่าพ่อแม่เจ้าสาวค่ะพ่อแม่เจ้าสาวอืมโกเปิ้ลเจโอยค่ะอุ้ยปลื้มปิ่มมากปิ่นก็น้ำตาซึมนะที่หลานมีวันนี้ค่ะมาแล้วนี่พิธีกรของเราพิธีกรของเราอันนี้พ่อแม่เจ้าบ่าวค่ะพ่อแม่เจ้าบ่าวโอ้ยตายตายตายละเก็บบรรยากาศอ่ะทั้งสองครอบครัวค่ะถ่ายรูปร่วมกัน ต่อไปเราไปสำรวจที่โต๊ะอาหารดีกว่าทุกคนปิ่นหิวแล้วเหอะมาแวะดูก่อนว่าเขาเตรียมอะไรไว้ให้นี่ค่ะพลอยระรินกิจธรรมวันที่สิบธันวาคมสองห้าหกเจ็ดมาดูรายการอาหารค่ะเกี๊ยมทอดไก่อบหนังกรอบยำรวมมิตรหมูอบฮ่องกงปลากระพงต้มซุปเปอร์ข้าวผัดอืมโอเคทุกคนใกล้จะถึงเวลายกน้ำชาแล้วแหละเดี๋ยวตอนที่ว่า พิธียกน้ำชาค่ะ ปิ่นเห็นรายชื่อผู้หลักผู้ใหญ่เยอะมากๆทุกคนสงสัยจะต้องแบบทำไว้อีกหนึ่งคลิปแล้วแหละ มันน่าจะอยู่ในคลิปนี้ไม่ได้ทุกคน เพราะว่า น่าจะเป็นชั่วโมงเลยค่ะ ยกน้ำชาผู้หลักผู้ใหญ่เยอะมาก นี่ค่ะ น้องๆเตรียมแล้ว เตรียมต้อนรับผู้หลักผู้ใหญ่แล้วโหบรรยากาศมาแบบจีนๆเลยค่ะทุกคนโอ้ยอีกบรรยากาศหนึ่งเลยอ่ะ สวยๆงั้นถ้าปิ่นจะเอาพิธียกน้ำชาไปอยู่อีกคลิปหนึ่งอ่ะ งั้นปิ่นต่อด้วยงานเย็นเลยนะทุกคน มาแล้วค่ะ เราเตรียมเฉลิมฉลองกับน้องๆแล้ว เจ้าสาวเปลี่ยนชุดแล้ว นี่ค่ะ เจ้าบ่าวเจ้าสาวกับเพื่อนเจ้าสาวค่ะ ทุกคนสวยงามกันทุกคนเลย มามามาอันนี้เพื่อนเจ้าบ่าวกับเพื่อนเจ้าสาวค่ะ บีฟงานกันอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวถ้าเกิดสมมุติว่าพิธีเริ่มแล้วอ่ะ ปิ่นก็จะไม่บรรยายแล้วนะทุกคนนะ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่พิธีนะทุกคน อ่ะ มาเช็คอาหารกันก่อน นี่ค่ะ อาหารอร่อยมากค่ะ โรงแรมนี้อร่อยทุกสิ่งทุกอย่างเลย ปิ่นชอบมากทุกคนอาหารที่โรงแรมนี้นะ แต่ปิ่นขอตัวหม่ำๆให้เต็มพุงกันนะทุกคน แล้วเดี๋ยวปิ่นจะรีบไปเก็บบรรยากาศค่ะ ในงานของน้องแป้งกับน้องฮาร์ทนะ ทุกคนดูอาหารที่ปิ่นทานค่ะ โอเค บ๊ายบายนะ เดี๋ยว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 
โยนเลยครับโยนเลยโยนเลย
โทษนะคะ
ครับก้าวขึ้นเลยครับก้าวขึ้นแล้วมองกล้องมองกล้องเลยโอเคครับสวย โอเคครับ
ขอปรบมือต้อนรับเจ้าบ่าวเจ้าสาวอีกครั้งหนึ่งนะคะ เจ้าบ่าวเจ้าสาวสวยหล่อสมกันทั้งคู่เลยนะคะคืนนี้เป็นคืนที่พิเศษมากจริงๆค่ะแน่นอนว่าหลายๆคนอยากจะทราบเรื่องราวนะคะว่าเขาทั้งคู่นะคะ รู้จักกันได้อย่างไรนะคะพบเจอกันได้อย่างไรค่ะ
ค่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เดี๋ยวอยากให้พี่ฮาร์ทเนี่ยกับจิ๊แป้งเนี่ยช่วยเล่าให้พวกเราฟังหน่อยได้ไหมคะว่าครั้งแรกเนี่ยเจอกันได้ยังไงคะ
ก็เอ่อสวัสดีครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ สิ่งแรกที่ผมได้เจอกับแป้งนะครับ คือ เดินไปซื้ออาหารเนี่ยแหละครับง่ายๆเลยแถวหน้ามอ เสร็จแล้ว ก็ได้เจอเขาเนี่ยนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าประทับใจในผู้หญิงคนนี้ เป็นคนที่มีจิตใจที่ดี เพราะว่า เอ่อ
ขอโทษนะขอแทรกมออะไรคะยังไม่พูดเลยว่าเรียนที่ไหนกันนะคะ
อ๋อมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงครับโทษทีครับผม
ค่ะ
ใช่ใช่ นั่นแหละประมาณมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงทีนี้ก็เดินไปซื้ออาหารตามปกติเนี่ยนะครับ แล้วก็ไปเจอเขาแล้วก็เหมือนประทับใจที่เขามีเอ่อความเมตตาแล้วก็ช่วยเหลือผู้คนที่แบบว่าเหมือนมีคนแซงคิวแต่เขาก็เป็นคนที่แบบโอเคให้คนอื่นก่อน อะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าเออเป็นคนที่แบบว่ามีจิตใจที่ดี ก็เลยรู้สึกประทับใจในครั้งแรกครับ ใช่
แล้วตอนนั้นนี่น้องฮาร์ทเรียนคณะเรียนปีไหนคณะอะไรอยู่แล้วก็น้องแป้งเรียนปีไหนคณะอะไรอยู่นะคะ
อ๋อ จะเป็นปีหนึ่งเทอมสองครับคณะนิติศาสตร์
แป้งก็ตอนนั้นก็เรียนปีหนึ่งเทอมสองเหมือนกันค่ะคณะเอ่อวิทยาศาสตร์เครื่องสำอางค่ะที่แม่ฟ้าหลวงค่ะ
สรุปว่าเป็นเรียนปีเดียวกัน
ใช่ค่ะอายุเท่ากัน
ก็เนี่ยครับผมก็เป็นจุดเริ่มต้นของความความรู้สึกดีๆที่ผมมีให้กับเขาครับผม
เราทราบไปไงว่าคนนี้
ก่อนแต่งงานครับแล้วที ใช่
ก็คือเรียนด้วยกันก็คือเรียนคนคนละคณะรู้จักกันจนเรียนจบ แล้วก็หลังจากนั้น
หลังจากนั้นก็ เหมือนประมาณหลังจากนั้นสามสี่ปีอะค่ะก็เหมือนคุยกันมาเรื่อยๆค่ะแล้วก็ตัดสินใจคบกันหลังจากที่แป้งกำลังแบบจบปีสี่ค่ะเพราะตอนนั้นก็บอกฮาร์ทว่าแบบแป้งกำลังทำงานวิจัยอยู่นะยังไม่แบบสะดวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย
แสดงว่ารู้จักกันสามสี่ปีแรกเนี่ยยัง เพื่อนเจ้าสาวก็สวยมากๆเลยนะคะ
ครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ในนามของคุณพ่อของเจ้าบ่าวนะครับรู้สึก ปลื้มปิตินะครับ เป็นอย่างยิ่งนะครับต่อการ ได้มาเยือนจังหวัดภูเก็ตและได้รับ มิตรไมตรีนะครับ นะครับจะอยู่ในความทรงจำและตราตรึงนะครับอยู่ในความทรงจำของเรานะครับตลอดไปนะขออนุญาตนะครับเรียนเชิญนะครับ ประชาสัมพันธ์นะครับท่านใดที่มีโอกาสได้ขึ้นไปนะครับท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่ไปชมทะเลหมอกนะครับ ซึ่งช่วงนี้เชียงใหม่นะครับอากาศดีมากๆนะครับก็เรียนเชิญนะครับนะชาวเชียงใหม่ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะเรียนเชิญคุณแม่สุรจิตค่ะ
ทั้งคู่นะครับครองครองรักครองเรือนนะครับเป็นคู่ชีวิตที่เข้าอกเข้าใจเห็นอกเห็นใจนะครับนะดูแลกันนะครับ
ขอเชิญเจ้าบ่าวเจ้าสาวร่วมกันจุดเทียนนะคะแล้วก็หยิบมีดคู่ใจนะคะเพื่อร่วมกันตัดเค้กก้อนพิเศษนี้เป็นครั้งแรกในฐานะชีวิตคู่ค่ะ
และตอนนี้นะคะเราจะเข้าสู่พิธีเปิดแชมเปญค่ะ เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองความรัก และเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นชีวิตคู่ของทางเจ้าบ่าวและเจ้าสาวค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งให้กับคู่บ่าวสาวของเราในวันนี้ค่ะ ค่ะขอให้ทุกช่วงเวลาในชีวิตคู่ของน้องฮาร์ทแล้วก็น้องแป้งนะคะ มีแต่ความรักความสุขนะคะ แล้วก็ความหวานเหมือนในวันนี้ตลอดไปค่ะ
ค่ะพิธีเปิดแชมเปญของเราก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็น first dance หรือว่าการเต้นรำเล็กๆ น้อยๆ ของทางเจ้าบ่าวและเจ้าสาวนั่นเองค่ะ
First Dance เป็นอะไร อยากจะ นำเสนอให้ผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ขอเชิญเพื่อนๆขึ้นมา ร่วม เต้นรำนะคะกับคู่บ่าวสาวด้วยนะคะ ขอเรียนเชิญค่ะ
เป็นคู่ดวงใจ เคลียร์คลออยู่ทุกวันไป เหมือนที่ว่าคู่ ราตรี ชีวิตของฉัน ถ้านั้นขาดเธอคงหมดจิตใจ คง ควรพร่ำหัวอะไร เหมือนคนที่ไร้ วิญญาณ เธอ ได้ฟัง ฟังฉัน รำพันกลางทาง จงได้สงสารเห็นใจในรักที่พักดี ใดจะเสมอ เท่าฉันในเธอ เป็นคู่ดวงใจ เคลียร์คลอ อยู่ทุกวันไป เหมือนที่ว่าคู่ ราตรี ดัง แผ่นน้ำ คู่ฟ้า ไปตลอดปี
ขอเสียงปรบมือให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวแล้วก็เพื่อนๆด้วยค่ะ
ค่ะเป็นการเต้นรำที่น่ารักแล้วก็น่าประทับใจน่าจดจำ มีเล็งๆเอาไว้ไหมคะว่าจะโยนไปทางไหน ซ้ายถือขวา ข้างหลังบอกโยนแม่นๆค่ะโยนแม่นๆโยนไปเลย โอเคค่ะ ข้างหลังพร้อมไหมคะเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวพร้อมไหมคะ โอเค พร้อมนะคะอ่ะหนึ่งสองสามอ่ะโอ้ เอาเบาอีก อีกรอบหนึ่งได้ค่ะ แรงๆนะคะแป้งแรงๆค่ะหนึ่งสองสาม อีกรอบก็ได้สุดเลยนะคะ โอเคค่ะขอเรียนเชิญอ่าทางเพื่อนที่งานบนเวทีค่ะ